แม่โอเคเริ่มจากพื้นที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่นะครับที่
อันนี้ในบ้านนี่1 ไร่ค่ะ
หนึ่งไร่
1 ไร่
เอาแม่มาอยู่หน้าแม่มาอยู่หน้าน้องๆอยู่ข้างหลังตามแม่
1 ไร่
เออ
ใช้งานทุกอย่าง อันนี้ก็มีผักอะไรนะผัก
ผักเลือดหมู
เป็นห้องว่ะจิงจู้ชายจิงจู้ชาย
จีเสต้มเลือดนะ
ใส่ต้มเลือดหมู
ใส่ต้มเลือดหมู นี่ก็ไข่จิ้งหรีดเอามาอกออกมาให้มันได้รับแสงแดดอุ่นๆหน่อย
ไก่จิ้งหรีด
อุณหภูมิให้มันอุ่น
แม่ขาดผักขะแยงไม่ปลูกเลย
ขะแยงเหรอขะแยงนี่มันอยู่ทุ่งนาไม่ใช่เหรอคะ
โอ้อยู่นี่ก็ได้แม่
อ๋อ
คู่กันแม่เอ้ย
มันมีประโยชน์เนาะ
ครับ
อ่ะแม่จับ
มี ก็ขาวตอง อันนี้ก็กระถิน อันนี้ก็ผักกินกับลาบ
พัก
ดีงัวดำดีงัวดำ
แล้วครับ ดีงัวดำ
นี่กินกับลาบเมื่อก่อนก็เก็บผักส่งแม่ค้าขายลาบ
อืม
เป็นระยะหน่อย
ขายลาบกิโลละ50 บาท
มา
วันหนึ่งก็ได้88 กิโล อันนี้ก็เล็บคุดก็มี
แล้วครับ
อ๋อเวท
เล็บคุด นี่
เล็บคุด
อันนี้ก็ ผักอะไรนะที่
เอ้ยกินได้มั้งแม่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝรั่ง
ผักชี
ผักชีฝรั่ง
ผักชีลาวผักชีฝรั่ง
ก็จะเป็นอิดอัดอย่างนั้นดิ
เขาเรียกว่าชื่อมันชื่อจริงๆก็ลืมอะไรเนี่ย
แล้วมีผักไหนที่ได้ขายบ่อยไหมครับ
อันนี้กะเพราก็มีส่วนมากจะทำเป็นผักกับลาบนี่นะ อันนี้ก็ไม้มิ้น
ก็ไม่มิ่น
มิ้น
อืม
อันนี้ก็ผัก ดีไก่ ดีไก่
อืมคือปลูก
กินแล้วก็ขมปิดปีเลย
เขาเรียกว่าแม่ก็ปลูกปนๆกันไป
ฮะป
ปนๆกันไป
ลูกปนๆไป อันนี้ก็ ดีปลากั้ง
อืม
นี่ดีปลากั้ง อันนี้ข้าวตอง อันนี้ก็ดีงัวแดง นี่ผักนี่ดีงัวแดงที่เอาทำลาบ
ครับ
ให้แม่ค้าเขาขายกินกับลาบ
อืม
จะหอมนะเนี่ย ดมเลยดิ หอมนะ
กี่ฮักกะลาบมันใช่ไหม
ทำผักกับลาบขาย
อันนี้เป็นห้องยัง
ไง
ผักกับลาบ
กิโลละ50 บาท
หอมฮะ
หอมดีงัวแดง ดีงัวแดง
ดีงัวแดง
เมื่อกี้ดีงัวดำ
เมื่อกี้ดีงัวดำ อันนี้ดีงัวแดง
โอเค
จะหอมผักนี้นะ
หอมมากเลย
กินกับลาบหอม
ไอ้ว่ามันปูมีก็ไหม
อย่างนั้นให้มันกระจายตัวกันอยู่เนี่ยเวลา
แม่พักก็มันปู
นี่ชิมดูดิดมดูดิ
เจมีพักละหาดมเลย
เดี๋ยวเบมเข้ามาติดนี่ก่อน
ดีงัวแดง
ประเด็น
อันนี้ผักกาด
รอตรงนี้ลูก
ผักกาดเพี้ย
เบมเข้ามา
นี่ผักกาดเพี้ยกินเอาทำกับเป็นชุดเลย ทุกอย่างประมาณ10
เบม
กว่าอย่าง ขายเป็นถุงละ50 บาท
ครับ
กิโลละ50 บาท
น้องถือเลยเป็นชุดเลย
เป็นชุดเลยเอา
ได้ละหนึ่งล่าม
ไปซื้อลาบเลยนะ
อันนี้ยังก็ไหนนี่นะ
เดี๋ยวซื้อลาบเลย ฮะ
มีของเขาครับ
เอาเก็บไปเลยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวซื้อลาบหมู
ไอ้ท็อปเองเก็บไม่หมด
เฮ้ยมุมนี้โคตรสวย
เดี๋ยวไปกินกับลาบ
ผมจะเก็บแล้วผมเอาใส่ไปหมด แม่ครับ อันนี้มันปูมันก็นี่
ฮะ ไหน
ไม่ใช่กะ
อันนี้ดีป่ะกั้ง
เออดีปากกั้ง
เออเนี่ยอยากให้แบบที่แบบ
จานนี้งัวแดง
อันนี้ก็เนี่ยจะเก็บเป็นกิโลกิโลนี่แหละ 50 บาท
แดงว่าได้
พยานเด้อเดี๋ยว
กิโล 50
ให้พี่ออฟเขาไล่เก็บระหว่างที่แม่เด็ดผักให้เรา
เดี๋ยวไปซื้อลาบด้วยนะกินกับลาบ
นะ เว้นระยะห่างเด้อ
ดีละเราไปซื้อลาบกัน
ซื้อลาบกินลาบหมูลาบไก่ก็ได้
นี่จะบอกอาจารย์ไปถ่ายลาบนะเว้ย
ลาบไก่
อันนี้
อาจารย์ไว้ร้านลาบแล้วเดี๋ยว
ดีไก่นี่ดีไก่
ดีไก่
ดีไก่
ครับบอกอาจารย์ไว้ร้านลาบเนี่ย
ดีไก่
โอ้ผักเยอะ
ไม่ต้องไปซื้อ
แม่นี่กินได้ก่อนนี่
ได้ครับอันนี้ก็กินได้อันนั้นก็เก็บ
อันนี้กินจะได้
เลยเก็บเลย
ไปเก็บจะได้นี่
เก็บเด็ดดอกเลย
เด็ดสิน้องเด็ด
เด็ด
เด็ดเลย
เด็ดป้าย
เด็ดเป็นยอดยาวๆนิดนึงนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เอาไปกินกับลาบ
นี่มันยามันบ่เด็ด
เด็ดผักก็ตรงก็ต้องเด็ดผักนี่ไปฮะ
เด็ดผักอันนั้นด้วย
เฮ้ยบ่ได้ หนูย้อน
เอ้ยเอ้ยอย่านอกซีนนะเฮ้ย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเยอะ ช่วงนี้ป้าไม่มีเวลาก็
เอาไป
ใครอยากได้ก็เก็บให้หมดเลยเก็บเลยเก็บสวย
อ่ะ โอเค
ออฟอย่านอกซีนด้วยนะเฮ้ย
เก็บจะนี่เนี่ย
ๆดีงัวแดง
ดีงัวแดง
นี่จะนี่
ดีงัวแดงผักกูดก็มี
ไป
ฝากคนไปก่อนนะ
ผักกับลาบ
แม่ได้ขายผมก็ครับ
ขายค่ะวันหนึ่งบางทีก็ได้400-500 บาท
อ่ะอูใหม่ละวันหนึ่ง
เก็บผักอันเนี้ย
วันหนึ่งได้กี่บาทก็แม่
นี่วัน400-500ค่ะถ้าเก็บผักถ้าขยันนะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาก็หยุดก่อน อันนี้ watercress
วอเตอร์แคทกินได้ไหม
อันนี้คือ
อันนี้ก็
ผักสลัด
สลัดกินกับลาบก็ได้เอาแทนทุกอย่างเลยเอาไปรวมเก็บกับรวมหลายๆอย่างแล้วก็เอามากินกับลาบ
ผักสลัด
แกนี่กับมอ เมื่อกี้
อันนี้ผักไห่
เสียหายย่าง
อันนี้ก็ผักไห่
มาให้
ตักมาให้
อันนี้ผมต้องขึ้นซับไตเติลผักกว่า100 ชนิดอยู่ในสวนแค่1 ไร่
นี่ผัก
อันนี้เป็นผ้ากันไว้
ไห่
รายได้วันละ400-500 บาท
ฝนเธอฝนอย่าเพิ่งเดินไปไปดิ
นี่
นี่ผักไห่
ถ่ายมาสวย
ครับ
แดนมา
อ๋อมาให้มันเนาะ
เดินไป
มาให้ผักมาให้
ครับ
เดินออกไปข้างหน้าก่อน
เมื่อกี้เองก็อันนี้
นอกจาก
อันนี้ watercress water ยังก็
เมื่อกี้ watercress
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 เคี้ยมันเป็นเคส ไว้มุกกันนะ
อันนี้อันมิ้น
อ๋อใบมีดนะครับที่เขาใส่ครับ
ไม้มิ้นไม้มิ้น
ใช่แม่นผม
ไม้มิ้น
มันกินจะหอมแต่นะกินไม้มิ่นนะ
มิ้นหอม
ดมมือเขานะ
เอากินไม้มิ่นอ่ะ
อ๋อใบอันนั่น
เดินมาดมหน่อยอ่ะดมบอกอ่ะมันเป็นใช่มันกับไม้มิ่นเลยกินมันอ่ะ
อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ เบญจรงค์อันนี้เบญจรงค์
ที่เขาเอากินกับไอ้น้ำปั่นน้ำอย่าง
ไปเลย
ก่อน
อันนี้เบญจรงค์อันนี้ก็กินกับลาบ
เอาใส่นะกัน
เบญจรงค์
รู้ว่าจานจะกิน
ซื้อลาบเลย
พี่อ้อมผมมองเลยอาจารย์กำดิกี้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ฮะ
อะไรแล้ว
เราซูมเข้าไปเลย เราซูมเข้าไปเลยภาพหลุด
โอ้แล้ว
อันนี้เบญจรงค์
ต้องมีฉากนี่ขึ้นมา
จำได้ไหมจำได้ทุกอย่างไหมอันนี้เบญจรงค์
เบญจรงค์
เบญจรงค์
ใบมิ้นแล้วก็วอเตอร์เคสแล้วก็
วอเตอร์เคส
ไอ้
พักไฮ
พักให้มาให้ ครับผม แม่ละอันนี้นะครับ อันนี้ ของห้อง
อันนี้ดิปะกั้ง
นี่ปากกั้ง
ดิปะกั้งขาวตองก็มีนี่
คือในแต่ละโซนมันก็ออกหมดแหละไม่ว่าปลูกอะไรวันเนี่ยก็ออก
เพราะว่าเขาจะปลูกทุกอย่างไง
ผสมผสาน
ให้มันไปไหนตรงไหนวันนี้เราเก็บช่องนี้วันพรุ่งนี้เก็บช่องนู้น
และนี่ก็จะเป็น
แม่
ช่องนี้เป็นช่องเป็นช่องเลย
น้ำที่เอาไว้
คือว่าเก็บทุกวันอันนี้ผักไผ่
ใช้ในพืชสวนนะครับ
ผักไผ่อ๋อ
พักไผ่
ผักไผ่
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 แม่อันนี้คือน้ำที่เป็นน้ำฝนที่แม่เอาเก็บไว้
แม่
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้บ้านเฮานี่จะบ่ได้ซื้อน้ำกิน
จริงไอ้ถังของตะวัน
ชื่อน้ำพอกะ
คือว่า ทำถังกองเอาจากน้ำประปาที่ในหมู่บ้านของเขาแล้วทำถังกองกองนี่ก็น้ำจะอยู่บน
ครับก็มีหิน
แล้วมีหินมีทราย
ต่อไป
เพราะว่าน้องบ่าวเปิ่นทำงานอยู่ กรมทรัพย์ธรณีเมื่อก่อน แล้วก็ไปสร้างถังกองให้ชาวบ้านแล้วก็น้องบ่าวก็มาทำเองบ้าน
หอมใบมิ้นนะ ใบมิ้นที่ปีบรรยากาศพิซซ่าเนี่ยคือเนี่ย
ต๊อบต๊อบ จะไปเด็ดต๊อบ
มา
แม่
ต่อไปเรามาเข้าสวนเลยแม่อันนี้คือไม้ดอกไม้
ถ้าแม่มี
อันนี้มา
แม่ไปก่อน
อันนี้ก็ขาวตองขาวตองก็ปนปลูกเป็นเยอะๆเลย อันนั้นก็ผักอะไรนะ
ก็นั่นแหละ ไม้มิ้น
ไม้มิ่น
สีฟ้าเนี่ย
อันนี้ผักกูดก็มี ผักกูดก็มี ผักกูดก็อยู่ใต้นี่ไม่ต้องรดน้ำบ่อย
เพราะผักกูดมันต้องชื้นนะแม่เนาะ
อยู่ชื้นชื้นผักกูดก็กินสดๆได้นะ ไม่ขมค่ะเนี่ยผักกูด เราไม่ต้องไปซื้อที่ไหนหรอกอยู่บ้านเนี่ยโควิดก็ไม่ต้องกลัว
นี่
หาเงินในหมู่บ้านในบ้านของเราต้นพริกเราก็มี
ป้ากลัวจะเป็นสวนจี้มาแม่มีเคล็ดลับจะได้นี่
อ๋อก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ต้นลิปสติก อันนี้ดอกลิปสติก
เด่นเด่น
นี่
ถอยนะถอย
คนถอยก่อน
ดอกแดงๆสีแดง
เวลายืนทะแยงกันนี่กะ
ต้นลิปสติก
ทะแยง
เดี๋ยวแม่เดินไปเลยก็ได้ครับ มาน้องๆมาเดินตามแม่ไป
ค่ะ หน่วยฤาษีก็ขายเป็นพวงพวงละ20 บาทเนี่ย
เรีย
เนี่ยพวงนึงเนี่ยพวงละ20 บาท
เนี่ยพวงแดง
นี่สับปะรดสี
เล้งไว้เด้อ พวงแดงก็
พวงเนี่ยแถวแถวข้างบนค่ะเนี่ยอันนี้ก็สอยไปขายเยอะแล้วนี่
ครับ
เขาก็สั่งไม่ยังไม่มีเวลาทำให้เขา
หยอดหยอด
อันนี้ก็มี
อันนี้ของห้องนี้เขาปูเล่ไว้เนาะ
อันนี้ไอ้อย่างก็ จื่อมันนี่
ปูเล่
ไม่ใจ จื่ออย่างหัวลืมไปละ
เจ้า
ดอกเอา
ขอภาพตรงนี้หนึ่งรูปครับ
สุดท้าย
หน้าสวนหน้าสวน
หน้าสวนฮะ
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวแถวบ้านหนองเต่าเนี่ยแถวอำเภอภูเพียง
เฮ้ย
แม่อยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวบ้าง
อ๋อก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาดู เพราะว่าวิถีชีวิตของ
แบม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 เอง
เราเองเราทำอะไรเป็นตัวอย่างให้เขา
ครับ
ไม่ใช่อยู่ห่างๆกันนะเออ
ใครๆอยากจะดูก็มาศึกษามาอะไรก็ได้
ครับผม
แล้วก็บ้านหนองเต่านี่ก็คือถ้านักท่องเที่ยวมานี่ก็จะมาเจอ
ค่ะ ส่วนมากจะมาบ้านนี้หลังเนี้ย นักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะแบบที่ว่ากำนันเมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่แม่บ้านเขาก็จะแนะนำมา
ครับ
มาดูงานที่นี่
ครับ
แต่ว่าแม่ก็ทำงานเยอะไม่ค่อยไหวรับคนมาดูงานไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวนี้ให้ดูมา10 กว่าปีละพอละ
แต่ใครจะมาเที่ยวหาก็มาได้
แต่ว่ามาส่วนตัวนี่ได้ แต่ว่ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันครั้งนึง80 คน100 คนนี่โอ้ไม่ค่อยไหวเลย มันเหนื่อย
ครับ
คือว่าเราทำงานคนเดียวเนาะ
ครับ
เก็บกวาดอะไรก็ไม่ทัน
ก็ถือว่าอยู่อย่างพอเพียง
อยู่อย่างพอเพียง
มีรายได้เข้าทุกวัน
ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
มา